เวลาป่วยไข้ไม่สบาย เราก็ตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าคือพระรูปองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ แล้วก็รู้ลมหายใจเข้าออก ก็ภาวนาไปด้วยคำว่าภาวนาเนี่ย ให้ภาวนาตามอัธยาศัยแต่ส่วนใหญ่เขาแนะนำให้ภาวนาว่าพุทโธ ถ้าเริ่มใหม่ๆถ้าให้ภาวนาว่าพุทโธเขือใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธ ก็คำภาวนานี่ไม่บังคับนะใครชอบใจอย่างไหนว่าอย่างนั้นตามชอบใจ ถ้าเวลาที่เราป่วย เวลานั้นบังเอิญมันเป็นอาการตายเข้ามาถึงพอดีก็ยังไม่ตาย ขณะที่ป่วยเกิดไม่ไว้ไม่ว่างไว้ใจไม่ไว้ใจตัวเอง นึกว่าให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธได้บ้าง แต่เดี๋ยวหนึ่งก็หายไป